ทำไมสีน้ำมันเครื่องในแต่ละล็อตถึงไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันในที่นี้อาจจะไม่ได้แตกต่างขนาดแดงเป็นเขียวนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อให้ชัดเจนกับเรื่องของการสังเกตนะครับถ้าเป็นตัวน้ำมันเกียร์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงน้ำยาหล่อเย็นก็อาจจะเป็นสีเขียวหรือสีชมพูนะครับในส่วนของน้ำมันเครื่องเนี่ยครับในแต่ละล็อตที่สีไม่เหมือนกันเนี่ยบางครั้งครับที่เราเจอนะครับว่าสีเนี่ยอาจจะมีเรียกว่าสีเข้มหรือสีอ่อนก็จะมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรฮะบางครั้งเนี่ยครับการที่เราหยิบแกลลอนเข้ามาครับแล้วมาดูสีบางครั้งแสงกระทบเข้ามานี่ก็มีผลนะฮะทำให้เรามองสีแล้วเพี้ยนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดจากตัวน้ำมันเครื่องจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องของโรงงานครับเวลาที่สั่งสารเพิ่มคุณภาพเข้ามาครับหรือว่าการผสมเนี่ยครับตรงนั้นนะครับมันมีค่า error อยู่บ้างครับซึ่งตามมาตรฐานแล้วเนี่ยจะต้อง error ไม่เกิน 5% ครับเพราะฉะนั้นสีก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่สามารถที่จะมีส่วนของค่าการ error ได้บ้างนะครับเนื่องจากว่าการผสมน้ำมันเนี่ยครับเราจะผสมเป็นล็อตที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย 3,000 ลิตร 5,000 ลิตร 10,000 ลิตรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้ครับ additive เนี่ยบางครั้งก็สั่งจากหลายซัพพลายเออร์ถูกไหมฮะโรงงานใหญ่ๆดังนั้นเนี่ยก็จะมีตรงนี้แหละครับจะมีโอกาสที่ทำให้ผิดเพี้ยนแต่ด้วยการควบคุมมาตรฐานหรือ QC เนี่ยก็ยังควบคุมให้อยู่ในมาตรฐานที่ยอมรับได้นะครับในทุกๆโรงงานก็จะมีค่าความ error แบบนี้นะครับซึ่งไม่มีผลกระทบใดๆกับตัวเครื่องยนต์ครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับติดตามเราได้ที่ S-Oil Thailand ครับ